สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว A92 นะครับผมเป็นตัวสินค้าตัวใหม่ล่าสุดเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่าวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากสเปคนะครับผม screen design นะครับผมตัวนี้ก็จะมาคร่าวๆก็จะเป็นกล้องหลัง 4 ตัวเนาะแล้วก็กล้องหน้า 1 ตัวเนาะกล้องหน้าก็จะ ประมาณนี้ ความละเอียด 1800 Neo Display หน้าจอความละเอียด Full HD พร้อมกับดีไซน์แบบใหม่ Neo Display ให้ความรู้สึกเต็มตานะครับตัวนี้ ปัญหาที่หลายๆคนเจอลูกค้าบางท่านอย่างเงี้ยซื้อโทรศัพท์มาหน้าจอเล็กบ้างอะไรบ้างเงี้ยหน้าจอเหลืองบ้างเวลาใช้ไปนานๆกราฟิกไม่คมชัดแล้วก็แบบ เม็ดสีในตัวจอแบบไม่ค่อยละเอียดอะไรอย่างเงี้ย แต่ลูกค้าใช้ A92 ปุ๊บจะหมดปัญหานั้นทันทีเลยเพราะว่าหน้าจอของเราเป็น Full HD แล้วก็ยังมีความละเอียดสูงด้วยตัวในเรื่องของตัวกราฟิกหรือว่าตัวจอ แล้วก็ มาพร้อมกับ ป้องกันสายตาเนาะใช้งานได้ทั้งวัน ปรับระดับแสงหน้าจออัตโนมัติเหมาะ ทุกสถานการณ์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ได้รับรางวัลเลยนะว่า เป็นโหมดถนอมสายตาที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าบางแบรนด์นะครับพอเปิด โหมดถนอมสายตาแล้วอะแสงมันยังแบบว่าไม่ smooth แบบยังปรับไม่เข้ากับสายตาเรามากเงี้ยทำให้เราปวดตาได้อะไรได้ อย่างตัวเนี้ย บอกเลยว่าปังมากเวลาปรับแสงเงี้ยมันจะมี AI ช่วยปรับก็เหมือนมีคนอีกคนนึงช่วยเราคิดก็ โอเคนะสำหรับผม แล้วก็ดีไซน์แบบโค้ง 3D นะครับผมให้ความรู้สึกเรียบหรูเนาะดีไซน์ใหม่ไล่เฉดสีต่างระดับ อย่างแบรนด์คู่แข่งอะครับก็ทำมาดีไซน์เดิมๆเนาะเหลี่ยมๆเหมือน Minecraft อย่างอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบ 3D เลยให้ต่างมิติออกไปเนาะ นี่สวยด้วยรูปทรง ล้ำไปอีก แล้วก็สแกนนิ้วมือด้านข้างนะครับผมด้านข้างจอเนาะเวลาเรากินไก่หรือว่ามือเปียกน้ำอย่างเงี้ยครับไปสแกนหน้าจออย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อยติดเนาะปัญหาที่ลูกค้าเจอส่วนมากพอถ้าลูกค้าใช้ตัวนี้ปุ๊บ A92 มันจะให้ความสะดวกสบายสามารถสแกนนิ้วด้านข้างของจอได้ ไม่ว่าจะเลอะแค่ไหนไม่ว่าจะเปิดแค่ไหนก็ยังสแกนได้รวดเร็วปลอดภัยและแม่นยำกว่าแม้มือเปียกก็สามารถใช้งานได้นะตัวนี้ แล้วก็กล้องหลัก 48 ล้าน พิกเซลเลยเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ 1:2 เลยคมชัดทุกรายละเอียดสามารถถ่ายภาพได้คมชัด ทุกรายละเอียดไม่พลาดทุกช่วงเวลาสำคัญ ตัวแรกเลยเป็นกล้อง 8 ล้านเนาะเป็นเลนส์ wide angle เนาะถ่ายได้ 119 องศานะ 48 ล้านก็จะเป็น มาอีกคาเมล่า 48 ล้านพิกเซลเป็นกล้องเลนส์หลักนะครับผมแล้วก็จะเป็น mono เนาะเลนส์2ล้านนะครับผม mono lens แล้วก็จะเป็น2ล้านอีกตัวนึงจะเป็น portrait lens นะครับผมตัวนี้เอาไว้ถ่ายรูป portrait กันได้เนาะ แล้วก็ตัวของตัว A92 ยังมีกันสั่นให้อีก1ตัวด้วย ในราคาไม่ถึงหมื่นแต่มีกันสั่นให้1ตัวก็ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าในแบรนด์คู่แข่งอ่ะเขาไม่มีไงอย่างตัวเนี้ย A92 เนี่ยมันมีเป็น EIS ให้ก็คือกันสั่นให้1ตัวก็คือเวลาลูกค้าถ่ายภาพวิดีโออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ smooth กว่า แบรนด์อื่นทั่วไปในราคาไม่ถึงหมื่นคือในราคาไม่ถึงหมื่นตัวนี้มีกันสั่นให้ก็ถือว่าเจ๋งนะชาร์จไวอีกต่างหากแบตเตอรี่ 5,000 ด้วย แล้วก็ภาพถ่ายกลางคืน กล้องหลังตัวนี้ค่ารูรับแสง 1.7 ช่วยในการ ถ่ายภาพตอนกลางคืนภาพได้ดูมีมิติมากขึ้นภาพจะดู smooth แล้วก็ แบบมันจะไม่มี noise รบกวนเยอะส่งแสงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เข้ากล้องเยอะมากอย่างเงี้ย มันสามารถปรับ สีหรือว่าปรับภาพให้เข้ากับตัวที่เราถ่ายได้เลยตัวนี้ เพราะว่าบางแบรนด์อ่ะเขาก็ทำไม่ได้แบบว่าบางแบรนด์อย่างเงี้ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นอ่ะอาจจะเป็นภาพด้านล่างอาจจะแบบว่าแสงมันอาจจะแบบฟุ้งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ตัวรูรับแสงอาจจะใหญ่แบบว่าแบบรูรับแสงอาจจะเล็กอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำมาแบบว่ากองลงช่วงนี้ถ้าอย่างของตัว 92อะครับเขาจะทำมาเพาะถ่ายรูปเล่นเกมคือได้หลายฟังก์ชันได้หลายแนวเลย แล้วก็จะเป็นเลนส์ wide angle เนาะ119 องศานะครับ อย่างที่ลูกค้าเคยเจอเนาะ บางคนก็แบบว่าอยากได้วิดีโอแบบถ่ายเลนส์วายได้ อยากได้แบบว่า เลนส์วายแบบภาพไม่บิดไม่เบี้ยวเลนส์วายภาพไม่โค้งไม่งออะไรอย่างเงี้ยครับเลนส์วายกว้างๆภาพดีๆไม่เสียรายละเอียดเนี่ยผมแนะนำเลยว่าใช้ A92 เนี่ยหมดปัญหาไปเลยอย่างแบรนด์คู่แข่งผมอะครับเบี้ยวบ้างอะไรบ้างพอถ่ายเลนส์วายแล้วก็ไม่ smooth ภาพมันก็จะไม่สมจริง มันก็จะแบบว่า ดูไม่ค่อยแบบสวยเท่าไหร่เวลาถ่ายมันก็จะแบบ เบี้ยวอะคือเบี้ยวอะครับ แล้วก็จะมี AI ปรับแต่งความงามผิวเพศระบุแล้วก็ โปรแกรมอัจฉริยะสแกนใบหน้าเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยได้ทั้ง change สีหรือว่าใส่นู่นใส่นี่ก็แล้วแต่ลูกค้าเลย แล้วก็แรม8ความจำ128เลยตัวนี้เก็บได้เยอะลื่นไหลไม่กระตุกเลยตัวนี้บอกให้ว่าแจ่มมากๆแล้วก็ ROM ตัวนี้121 GB 128 GB ชนิด UFS 2.1 ประสิทธิภาพในการ เรียกข้อมูลเพิ่มขึ้น 16% เลยตัวนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันใหม่ในตัวของ ROM เลยเนาะแล้วก็แรมเลย CPU ใช้เป็น Snapdragon 665 นะครับผม Snapdragon เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมบอกให้ว่าแรงเร็วทะลุนรกเลยครับผมตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 แอมป์ เป็น ชาร์จไวอะครับผมปล่อยไฟ 18 วัตต์นะครับผมตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 แอมป์ให้คุณใช้งานยาวนานได้ทั้งวันเลยตัวนี้ ตัวนี้ชาร์จประมาณ 45 นาที 0 ถึง 50 ใช้เวลาถึง 45 นาทีนะครับเต็มร้อยนะอยู่ราวๆประมาณ 60-70 นาทีครับจาก0นะ แล้วก็ระบบเสียงก็จะเป็นลำโพงครับผมแบบว่า มันจะเป็นระบบเสียงแบบเป็นลำโพงคู่ครับ ลำโพงคู่ตัวนี้เสียงดีนะให้อรรถรสแบบว่าสมจริงครับฟังชัดรู้เรื่อง แล้วก็โหมดกลางคืนโหมดกลางคืนที่ช่วยถนอมสายตาให้รู้สึก การถนอมสายตาตลอดเวลานะครับการใช้งานแม้จะใช้ในที่ที่แสงน้อยก็ไม่ปวดตานะครับผม คือบางแบรนด์นะครับคือเขาก็แบบว่าให้โหมดถนอมสายตาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า หน้าจอหรือว่าอะไรอุปกรณ์หรือว่าฟังก์ชันในตัวโหมดถนอมสายตาก็จะแตกต่างกันไปเนาะของแต่ละแบรนด์แต่ Oppo เนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกเลยว่า ดีเยี่ยม แล้วก็มีแถบอัจฉริยะด้วยนะครับของ Oppo สามารถเปิดแถบได้นะเลือกจะเป็นว่า Google Facebook เราสามารถเลือกได้สามารถเลือกใช้แอปพลิเคชันได้ง่ายๆเพียงแค่เลื่อนจอและสามารถสับเปลี่ยนแอปพลิเคชันได้ตามความต้องการเลยตัวนี้แล้วแต่คุณลูกค้าชอบกันเลยเนาะ แล้วก็